ว่าใส่ Projector แอล อี ดี by Laser Osram แล้ว ดีกว่า Projector อื่นๆยังไง เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันเลยครับ อันนี้คือ Projector เดิมโรงงาน เรียกว่า Projector ธรรมดา
และนี่คือลูกแก้วอัปเกรดเพิ่มความสว่างตัวท็อปสุด เรียกว่า Projector Bi แอล อี ดี
เอาละครับวันนี้ผมก็จะเป็นการ test ให้ดูนะครับว่าระหว่างลูกแก้ว Projector เดิมโรงงานกับชุดอัปเกรด Projector แอล อี ดี Osram แสงความเข้มจะต่างกันยังไง เดี๋ยวผมพาไปดูที่แผ่นป้ายตั้งไฟครับ อันนี้คือ Projector เดิมโรงงานนะครับ ที่เรียกว่า Projector ธรรมดา ตัวนี้นะครับจะเป็นลูกแก้วเลนขุ่นนะครับผม ให้ความสว่างด้วยหลอดฮาโลเจนนะครับ ซึ่งมีอุณหภูมิร้อนมากนะครับ เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ไฟหน้าไม่สว่างนะครับ นี่คือ Projector เดิมแบบธรรมดา และนี่คือชุด Projector นะครับ ชุดอัปเกรด เรียกว่า Projector แอล อี ดี ของแบรนด์จากค่าย Osram แท้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น Projector เลนใสขนาด สาม นิ้วแท้นะครับ ให้ความสว่างด้วยชิป แอล อี ดี สุดพิเศษนะครับ อยู่ด้านในนี้จะมีความสว่างนะครับ อย่างมากนะครับ แถมระบายความร้อนตลอดเวลานะครับ ด้วยพัดลมตัวนี้นะครับ การระบายความร้อนจะช่วยให้เม็ด แอล อี ดี ด้านในนี้จะไม่ร้อนและอุณหภูมิของในตัวลูกแก้วจะคงที่นะครับผม และที่สำคัญอายุการใช้งานจะยาวนานมากขึ้นครับ ทีนี้เราไปดูความเข้มแสงที่แผ่นป้ายตั้งไฟกันครับ เห็นความเข้มแสงสองอันนี้ต่างกันไหมครับ ฝั่งนี้นะครับที่เหลืองๆอยู่นี้นี่คือความเข้มแสงจากฝั่ง Projector เดิมโรงงาน ส่วนฝั่งนี้นะครับคือฝั่งความเข้มแสงจากชุดอัปเกรด Projector แอล อี ดี Osram แท้นะครับ จะเห็นได้ต่างมากนะครับว่าฝั่งนี้แสงเหลืองจะอ่อนมากๆ ส่วนฝั่งนี้แสงขาวนะครับ ตัดด้วยอมเหลืองนะครับ จะเข้มมากๆ ผมจะเปรียบเทียบให้ดูอย่างนี้ครับ ผมจะนำแสงฝั่งนี้นะครับ ไปกลบฝั่งนี้ จะดูว่าเกิดอะไรขึ้น อ่า เห็นไหมครับว่าแสง Projector เดิมของเดิมโรงงานจะมองไม่เห็นเลย พอเอาชุด Projector อัปเกรดไปกลบนะครับ และเมื่อเราออกก็จะเห็นแสงเหมือนเดิม ซึ่งแบบนี้นะครับจะบ่งบอกได้ว่าแสง Projector แอล อี ดี อัปเกรดของ Osram แท้นั้น จะให้ความสว่างได้มากกว่าอย่างมากนะครับ เพราะเราสามารถกลบแสงเดิมได้มิดเลย นี่นะครับคือความต่างของ Projector แอล อี ดี โรงงานชุดอัปเกรด Osram เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าใครกำลังอยากได้ไฟหน้าส่องสว่าง ชุดอัปเกรดดีๆแบบนี้ ผมแนะนำ Projector จากค่ายแบรนด์ Osram แท้ การันตีว่าสว่างจบใช้งานคุ้มค่าแน่นอนครับ
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
เปิดไฟหน้าเลยติดเร็วนะครับอ่าคันนี้นะครับก็ติดตั้งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผมกับงานอัปเกรดระบบ Projector นะครับ Osram แอล อี ดี แท้นะครับ และเปลี่ยนกรอบหน้าเลนส์ใหม่ด้วยนะครับอ่านี่กรอบหน้าเลนส์ของใหม่สองข้างนะครับสวยใสของเดิมรุ่นคันนี้มาเหลืองมากๆนะครับผม เสร็จแล้วนะครับก็ดูโคมนะครับก็จะเป็นทรง standard แต่ว่าลูกแก้วของเราไม่ธรรมดาแน่นอน นะครับผมสำหรับใครนะครับที่กำลัง มีปัญหาเรื่องไฟหน้าไม่สว่างนะครับ อยากแต่ว่าอยากคงสภาพเดิมไว้ให้ดูเดิมๆแบบนี้นะครับ แต่อยากได้ไฟหน้าที่สว่างขึ้นผมแนะนำอัปเกรด step แบบนี้นะครับ สามารถทำได้ทุกรุ่นนะครับหากลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับการอัปเกรดระบบไฟหน้าเพิ่มความสว่างนะครับ ผมแนะนำชุดนี้การันตีว่าจบแน่นอนครับ ทีนี้ผมไปดูเส้นระยะ cut off นะครับ คมชัดเจนมองผ่านฟิล์มในรถนะครับ มองเห็นได้ชัดเจนนะครับ มองผ่านฟิล์มในรถมองเห็นแสงชัดเจนนะครับ ระบบไฟต่ำสูงต่ำใช้งานได้ครบสมบูรณ์แบบนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น Projector แอล อี ดี Osram การันตีนะครับ ว่าของแท้จบสุดสว่างสุดแน่นอน หากลูกค้านะครับที่ท่านใดสนใจสเต็ปแบบนี้ นะครับ ผมสามารถติดตามนะครับ โทรหาสอบถามผมได้หรือติดตามทางช่อง YouTube และ Facebook ทั้งหมดนะครับ ได้ตามรูปภาพด้านหลังนี้เลยครับ
R three hundred, Marshall Summit, Liddy Titty, hella tipsy.